ตอนที่ยี่สิบสอง ไม่มีสิบคนใต้หล้าอย่างพวกเจ้า หลังสีเฟื่องเหนียนไล่ตามทันพักปามังกรแล้ว เห็นคนชายหน้าตาหล่อเหลาเฉพาะยามไม่เปล่งวาจาของสำนักหมากกระบี่คีตะ ควบขี่บนหลังม้าอย่างผึ่งผายไม่คิดว่าตนเป็นสาลิกาของรังนอกเขาแม้แต่น้อย สีเฟื่องเหนียนก็ไม่ถือสาคนชายที่ถูกชายชราจมูกง้มเปิดเผยฐานะ ยินดีเดินบนพื้นทรายพร้อมหวังต้าสื่อ ไม่นานชาวยุทธที่หลับหูหลับตาไล่ตามชายชราปากง้มไปก่อนหน้านี้ เมื่อเห็นหวังเวยเสียไม่ได้ตามมาด้วย หลังค้นคิดแล้วก็นึกเสียใจยิ่ง หันหัวกลับอย่างบ้าคลั่ง ทั้งขบวนวกกลับตามมาเป็นพรวน กระทั่งหกมือกระบี่สำนักหมากกระบี่คีตะก็ยังไล่ตามอยู่ท้ายขบวน หลังสบตากันแล้ว ต่างเห็นแววกังวลในสายตาของอีกฝ่าย ซากศพยังคงอยู่ เห็นบนพื้นมีคัมภีร์หุ้มปกตำนานแพะตัวผู้ ชาวยุทธผู้หนึ่งหยิบขึ้นพลิกดู ซอยเท้ากลด่ามารดาพลางฉีกคัมภีร์เป็นเศษเล็กเศษน้อย คนอื่นเห็นการไล่ล่าที่หนีไม่พ้นคงจบลงอย่างน่าอนาถก็เริ่มแตกกระเจิง หกคนของสำนักหมากกระบี่คีตะยิ่งไม่สบายใจ หรือว่าหวังเวยเสียคาดเดาผิด เหตุใดศิษย์น้องที่ได้รับความสำคัญจากสำนักเป็นเท่าทวี ถึงไม่ได้ไล่ตามมาด้วย ทั้งหกคนวิ่งตะบึงไปตามทาง หลังไล่ทันพักปลามังกรแล้ว เห็นหวังเหวยเสียขี่ม้าเคียงแม่นางของเปยเหลียง ก็หัวเราะไม่ได้ร่ำไห้ไม่ออก นิสัยของคุณชายตระกูลผู้มีอำนาจอิทธิพลแห่งเป่าผิงโจช่างแก้ไขได้ยาก ในจวนคีตะก็ทีเล่นทีจริงเช่นนี้ มักก่อแกะศิษย์พี่ศิษย์น้องหญิงกระทั่งอาจารย์อาหญิงท่านหนึ่งก็ไม่เว้น หากไม่ใช่ถูกกำราบด้วยกระบี่เข้าหลายหนก็คงไม่ยอมรามือ คราวนี้ไล่ตามจอมมาร มุ่งมาดว่าต้องครองคัมภีร์กระบี่ด้วงน้ำให้ได้ บัดนี้ทางชายแดนเหวี่ยงแหไว้นับไม่ถ้วน ดูว่าผู้ใดจะจับปลาได้ก่อน กำลังหลักในครั้งนี้ มีหกอาจารย์ลงอันได้แก่ อูเมียวใจอาจารย์ของหวังเหวยเสีย อาจารย์อาหวงและอัจฉริยะยอดฝีมือในสำนัก กลุ่มของพวกเขาทั้งเจ็ดคนเป็นพวกอ่อนแอที่สุดในสำนักกลับพบจอมมารเข้าเป็นกลุ่มแรก หวังเหวยเสียดึงสายบังเหียนหยุดม้า ต่อหน้าศิษย์พี่ศิษย์น้องในสำนัก ความเสเพและท่าทีอย่างลูกขุนน้ำขุนนางถูกลบออกสิ้น ก่อนพลิกร่างลงจากหลังม้า หวังเหวยเสียกล่าวว่า คัมภีร์เป็นของแท้แต่จอมมารนั่นลื่นปูดปราด ถึงกับพวกกลับมาข้าได้แต่มอบออกไปแต่โดยดี เดิมลอบฉีกมาหนึ่งหน้าเพื่อเป็นเหยื่อล่อ กลับถูกเขาจับได้ หกคนนั้นไม่สงสัยว่าหวังเวยเสียจะลอบฮุบไว้ ไม่ใช่เพราะใจกว้างถึงเขตขั้นนี้แต่พวกเขารู้ถึงฐานะของหวังเวยเสีย คนผู้นี้เข้าสำนักมาไม่ใช่โลภในศาสตร์ยุทธล้ำเลิศ เพียงแต่หวังเวยเสียมีชื่อในแวดวงหมากรุกตั้งแต่เล็ก กลัดกลุ้มเพราะหาคู่ต่อกรได้ยาก อยู่ว่างไม่มีสิ่งใดทำ จึงมาที่สำนักเพื่อหาคนเดินหมากด้วย สำหรับการฝึกกระบี่ แต่ไรมาสามวันหาปลาสองวันตากแห กระทั่งอาจารย์ยังเสียดายพรสวรรค์มัคคากระบี่ของเขา พลุสัญญาณระเบิดขึ้นกลางฟ้าไกล ใช้พลุส่งสัญญาณในยุทธภพไม่นับว่าแปลกประหลาด แต่ส่งสัญญาณคล้ายคำสั่งแม่ทัพ มีเพียงสำนักหมากกระบี่คีตะเพียงแห่งเดียว ไม่ต้องให้ศิษย์พี่คอยเตือน หวังเวยเสียจูงม้ามาตรงหน้าหลิวหนีหลง ยิ้มเอ่ยว่า ขอยืมอาหารแห้งและน้ำดื่มจากแม่นางได้หรือไม่ หากพวกเจ้าถึงเปยหมั่งและพบเจอเรื่องยุ่งยาก ให้บอกว่าเป็นอาคันตุกะของสำนักหมากกระบี่คีตะ หากมีคนจงใจหาเรื่องก็ไม่เป็นอันใด ให้กล่าวชื่อข้าหวังเวยเสีย สิบไม่แปดเก้าย่อมไม่มีปัญหาแล้ว ส่วนจะอ้างว่าเป็นพี่สาวน้องสาว หรือเป็นภรรยาข้าก็ได้ทั้งนั้น ถึงอย่างไรข้าล้วนยอมรับ หลิวหนีหลงไม่ต่อปากต่อคำด้วย เพียงตีสีหน้าเฉยเมย ขณะให้คนกลุ่มนั้นนำถุงน้ำและอาหารไป หวังเวยเสียและสองมือกระบี่รับไว้ด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ยังไม่ลืมกำกระบี่ประสานมือคำนับ มารยาทพิธีไม่ขาดพร่องแม้แต่น้อย มิใช่เพราะสำนักที่ตนสังกัดสูงส่ง จนดูแคลนพรรคปลามังกร ยิ่งไม่มีท่าทีแย่งชิง ไม่เพียงหลิวนีหลงประหลาดใจ ทุกคนในพรรคปลามังกรก็ยิ้มหน้าบาน รู้สึกว่าได้หน้าขึ้นมาก แม้อยู่ในหลิงโจวแห่งเปยเหลียง แต่ก็เคยได้ยินชื่อเสียงของสำนักหมากกระบี่คีตะ เป็นหนึ่งในห้าสำนักใหญ่ของเปยมัง ที่หาได้ยากคือ สำนักนี้เคารพกฎหมาย รักษามารยาทพิธี คุณหนูคุณชายมากมายยินดีเข้าร่วมสำนัก เมื่อเทียบแล้วพรรคปลามังกรยังไม่เพียงพอให้คนเขาแลสักปลาด หวังเวยเสียจูงม้ามาตรงหน้าสีเฟื่องเหนียนที่อยู่ข้างหวังต้าสือ คลายมือจากบังเหียน ก่อนปลดหยกประดับมูลค่าเทียมเมืองจากวางเอวให้ ยิ้มเอ่ยว่า ข้าไม่เคยตานี ยืมม้าเจ้ามาระยะทางหนึ่ง หยกอสรพิษเลื้อยนี้ถือว่าตกรางวัลเจ้า อย่านำไปจำนำหรือแขวนประดับส่งเดช โรงรับจำนำจ่ายให้ไม่ไหว ยิ่งกว่านั้น ใครเห็นก็โลภ ปุถุชนคลองหยก รู้ใช่หรือไม่ว่าหมายถึงสิ่งใด สีเฟื่องเหนียนรับหยกประดับที่แผ่ซ่านไอเย็นมาอย่างเบามือ เพียงยิ้มในหน้า ไม่เอ่ยกล่าวสิ่งใด หวังเวยเสียเดินเฉียดไหล่ผ่านไป เอ่ยเสียงเบาว่า ดาบไม่เลว จนสำนักหมากกระบี่คีตะจากไปไกลแล้ว หลิวหนีหลงค่อยลงแซ่หนักหน่วง พรรคปลามังกรถึงตื่นตัว พวกที่มีสิทธิ์ขี่ม้าต่างนึกเสียใจที่ไม่ให้ยืมม้าในตอนนั้น หยกอสรพิษเลื้อย แค่ฟังชื่อก็รู้ถึงความล้ำค่าของหยกประดับชิ้นนี้ เชื้อพระวงศ์เป่ยหมั่งถึงแขวนหยกมังกรหงได้ หยกมั่งหยกอสรพิษจึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของพวกขุนน้ำขุนนาง พรรคปลามังกรก็ไม่โง่เขลา เมื่อครู่ มือกระบี่ผู้นั้นกล่าวถึงสำนักและทางบ้านกับคุณหนู ยกสำนักขึ้นหน้าแล้วค่อยยกชื่อหวังเหวยเสียไว้เบื้องหลัง หยกอสรพิษเลื้อยไม่แน่อาจมีมูลค่าหลายสิบถึงร้อยตำลึง พรรคปลามังกรพยายามแทบเป็นแทบตายเพิ่งได้กำไรกี่มากน้อยกันเชียว ดูเอาเถอะ คุณชายสียังแซงทำท่าไม่สะทกสะท้าน ผู้ใดบ้างไม่คิดขึ้นหน้าไปตบปากหมอนั่นสักสองฉาด สีเฟื่องเหนียนก้มหน้ามองเป็นหยกสลักหกอสรพิษเลื้อยตามระเบียบกฎเกณฑ์ เป็นเครื่องประดับของขุนนางขั้นสามขึ้นไป หวังเวยเสียเป็นบุตรของขุนนางมีอำนาจแห่งเป่ยหมั่งอย่างแท้จริง ฐานะพอๆกับสตรีคาดหน้าผากด้วยขนเตียว สีเฟื่องเหนียนปล่อยหัวล่อพรวด เจ้าหมอนี่มีท่าทีเหมือนเขาในตอนนั้น หากเปรียบเทียบอย่างละเอียด ผู้ใดคู่ควรผู้ใดไม่คู่ควรกันแน่ เห็นคนแซ่สีรอบยินดี พรรคปลามังกรที่ลอบมองเจ้าหมอนี่เป็นระยะ ต่างยิ้มเย็นชา หมอนี่อาศัยช่วงคุณหนูขี่ม้าอยู่ข้างหน้าถึงเผยหางจิ้งจอกได้ใจออกมาให้เห็น ช่างไร้อย่างอายสิ้นดี แต่หวังต้าสือที่ไม่มีจิตคิดร้ายกลับไม่คิดเช่นนั้น เพียงเอ่ยถามอย่างสงสัยใคร่รู้ คุณชายสี หวังเหวยเสียผู้นั้นมีที่มาที่ไปไม่ธรรมดาหรือ ไฉนมอบของให้ก็เป็นหยกอสรพิษเลื้อยชิ้นหนึ่ง เหมือนว่าทางบ้านมีภูเขาเงินภูเขาทองกันนั้น สีเฟื่องเหนียนเก็บหยกขึ้น ยิ้มบางเอ่ยว่า ก็ประมาณนั้น หวังต้าสืออ้าปากลิ้นพันกัน จู่ๆสีเฟื่องเหนียนก็ถามขึ้น เจ้าเคยขี่ม้าหรือไม่ หวังต้าสือที่วิ่งตามม้าอยู่ข้างล่างสายหน้าหัวล่อแห่ๆ จะขี่เป็นได้อย่างไร ตอนเล็กๆไปดูตลาดโคมเคยถูกม้าย่ำ จากนั้นเห็นม้าก็กลัวให้ข้าขี่ก็ยังไม่กล้า ลูกหลานคนนางและตระกูลมีเงินในเปยเหลียง ผู้ใดบ้างไม่เคยสวมชุดหรูหราใหม่เอี่ยมควบขี่ม้ากำยำกลางตลาด ไม่กระทำเช่นนี้ก็กระดากว่าตนเองร่ำรวยเงินทอง สีเฟื่องเหนียนขมวดคิ้ว ความคิดหวังต้าสือใส่ซื่อ ในความยากลำบากก็บ่มเพาะความรู้สึกฉับไวต่อบรรยากาศโดยรอบ จึงถามอย่างกังวล คุณชายสีเป็นอะไรไป สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้า นึกถึงเรื่องหนึ่งได้ จะทำได้หรือไม่ ต้องลองทำดูภายหลังค่อยว่ากัน หวังต้าสือที่แปลเปลี่ยนจากความหวั่นเกรงเป็นเคารพเลื่อมใส ฉีกปากยิ้มเอ่ยว่า เช่นนั้นต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ มุมปากสีเฟื่องเหนียนหยักโค้ง มองไปที่ไกล เอ่ยพึมพำว่า น่าเสียดาย ไม่มีผู้ใดรู้ว่าสมควรขอบคุณท่าน หวังต้าสือวิ่งจนเหงื่อโสมท่ามกลางแสงแดดร้อนแรง หอบแหกกล่าวว่า คุณชายสี ข้าเคยได้ยินมาว่า สำนักหมากกระบี่คิตะมีฐานะทีเดียวในเปยมัง ลูกศิษย์ในสำนักล้วนช่ำชองในการเดินหมาก กระบี่และดนตรี ต่อให้เป็นบุคคลจากตระกูลทั่วไปเดินเข้าไป หลังออกมาแล้ว แต่ละคนก็คล้ายคุณชายจากตระกูลใหญ่ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเยาว่า เจ้าอิจฉาหรือ หวังต้าสือรีบโบกมือ ต่อให้ร้ายกาจก็เป็นสำนักของพวกป่าเถื่อนเปยมัง อ้อนวอนให้ข้าเข้า ข้ายังไม่เข้า สีเฟิ่งเหนียนจู้ปาก วาจาใหญ่โตนัก หวังต้าสือที่หายใจขาดขาดต่อต่อ เอ่ยเสียงฝาดเฟื่อน คุณชายสี ข้าพูดอีกไม่ไหวแล้ว ขืนพูดอีกก็วิ่งไม่ได้แล้ว สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า เริ่มอาศัยความจำรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับหวังเหวยเสียและสำนักหมากกระบี่คีตะ จำนวนโจของเปยหมั่งยังห่างไกล ไม่สู้จำนวนโจของแผ่นดินหลีหยางที่รวบรวมแคว้นต่างๆจากสมัยชุนชิว เปยหมั่งมีเพียงแปดโจ ชื่อที่ใช้สืบต่อมายาวนานหลายร้อยปี ถูกฮ่องเต้หญิงของเปยหมั่งเปลี่ยนแปลงแก้ไขโดยไม่มีข้อยกเว้น แปดโจในตอนนี้ได้แก่ กูไส้ หลงเยา ติงจิน ซีเหอ จินฉาน อี้ฉาน เป่าผิงและจีจือ บิดาของหวังเวยเสียน่าจะเป็นผู้ทำรงอาญาสิทธิ์แห่งเป่าผิงโจ เป็นขุนนางสำคัญควบคุมอำนาจหนึ่งโจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ไรมา เปยหมั่งไม่แบ่งขอบเขตอำนาจของผู้ทำรงอาญาสิทธิ์ ต่างจากแผ่นดินหลีหยาง ที่แบ่งเป็นจอมพลประจำเขต และขุนพลบัญชาการเพื่อคานอำนาจสมดุลกัน ดังนั้นเป็นผู้ทำรงอาญาสิทธิ์ในเปยหมั่ง หากยังไม่มีอำนาจสั่งการย่อมถูกหัวร่อเยาะหยัน แต่เรื่องประเภทนี้น้อยครั้งจะปรากฏ บุคคลที่ครองอำนาจในหนึ่งโจเช่นนี้ ไม่มีผู้ใดไม่ใช่อัจฉริยะมากแผนการ ฮ่องเต้หญิงเปยหมั่งไม่เคยปฏิเสธความเชื่อถือในตัวแปดท่านนี้ เอ่ยตรงไปตรงมาอย่างไม่ปิดบัง ว่าไว้พระทัยยิ่งกว่าเลือดเนื้อเชื้อไขที่เลี้ยงไม่เชื่องในวังเสียอีก ในแปดผู้ทำรงอาญาสิทธิ์ มีเพียงผู้เดียวที่เป็นเชื้อพระวงศ์ กุมอำนาจจีจือโจ ซึ่งเป็นดินแดนรั้งท้ายในแปดโจ เป่าผิงโจ เป็นแหล่งเสบียงเพียงแห่งเดียวที่อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้เจียงหนัน แม้ขอบเขตไม่ใหญ่ แต่อำนาจของผู้ครองโจนี้สำคัญเป็นพิเศษ หวังต้าสือกล่าวว่าทางบ้านหวังโวยเสียนั่งบนภูเขาเงินภูเขาทอง ก็กล่าวถูกต้องแม่นยำแล้ว ดังนั้น หยกอสรพิษเลื้อยมูลค่าร้อยตำลึงทอง สำหรับบุตรชายผู้ทำรงอาญาสิทธิ์แห่งเป่าผิงโจแล้ว เท่ากับขนวัวเส้นเดียวของวัวเก้าตัว ยุทธภพของเปยมัง มีน้อยเฉกเช่นเดียวกับจำนวนโจ ห่างไกลไม่สู้ร้อยสำนักประชันขันแข่งในแผ่นดินหลีหยาง เส้นสายและทรัพยากร ถูกสามสิบสำนักใหญ่ผูกขาดไปแปดเก้าส่วนในสิบส่วน สำนักพรรคอื่นๆ เพียงแค่หายใจได้อย่างพอประทัง ยืดคอขอเศษอาหารเหลือก็เพียงพอแล้ว สำนักหมากกระบี่คีตะอยู่ในระดับนี้ได้ก็ไม่ง่าย บุคคลมากสามารถปรากฏรุ่นแล้วรุ่นเล่า เจ้าสำนักทุกรุ่นล้วนเป็นอัจฉริยะเลิศล้ำ เชี่ยวชาญแทบทุกอย่าง มักควบตำแหน่งราชครูของฮ่องเต้ในระบบขุนนางของเปยมัง เทียบกับผู้ทำรงอาญาสิทธิ์แล้ว ยังสูงส่งเป็นที่เลื่อมใสกว่าสามส่วน สิ่งที่น่าสนใจของสำนักหมากกระบี่คีตะก็คือ รับสิทธิ์เท่ากับจำนวนชื่อกวีนิพนธ์ฉือที่มีทั้งสิ้นในใต้ฟ้า บัดนี้ กวีนิพนธ์ฉือที่โลกล่ายอมรับมีหกร้อยสิบสองแบบ ก็แสดงว่าจำนวนศิษย์ของสำนักมีมากที่สุดรวมทั้งสิ้นหกร้อยสิบสองคน เว้นเสียแต่ มีผู้ยิ่งใหญ่ในแวดวงวรรณกรรม รังสรรค์กวีนิพนธ์ฉือใหม่ๆขึ้น และเลื่องชื่อแพร่หลายไปทั่ว สำนักหมากกระบี่คีตะถึงจะเพิ่มจำนวนศิษย์ที่รับตาม แต่ก็มีที่ห้ามใช้และไม่ใช้จำนวนหกสิบสี่รูปแบบ บางส่วนยังไม่เลือกใช้ ขอเพียงไม่มีบุคคลเหมาะสมต่อชื่อกวีนิพนธ์ฉือนั้นก็ปล่อยว่างไว้ คำนวณนับแล้ว บัดนี้สำนักหมากกระบี่คีตะ สมควรมีไม่เกินห้าร้อยคน ไม่น่า ลูกหลานผู้มีอิทธิพลบารมีเป่ยหมั่งต่างอยากเข้าสำนักนี้กันอย่างบ้าคลั่ง หงจิ้งเหยียน ที่กลับมาครองอันดับเจ็ดอีกครั้งในทำเนียบบูก็มาจากสำนักนี้ ชื่อกวีนิพนธ์ฉือของเขาคือ เกิงโล่จือ ชื่อกวีนิพนธ์ฉือนี้ไม่แปลกอันใดในจวน อยู่ในลำดับที่สี่ แต่เชื่อว่าหลังหงจิ้งเหยียนมีชื่อในทำเนียบบูเป็นที่ประจักษ์ต่อโลกล่า เกิงโล่จือ จะกลายเป็นชื่อกวีนิพนธ์ฉือที่โอหังเกริกก้องที่สุดในสำนัก รุ่นต่อไป หากพรสวรรค์ไม่สู้หงจิ้งเหยียน ย่อมไม่มีทางได้ครองชื่อกวีนิพนธ์ฉือนี้ สีเฟื่องเหนียนงอนิ้วนับ ห้าชื่อกวีนิพนธ์ฉือชั้นหนึ่ง สืบต่อมาหลายร้อยปีไม่มีการเปลี่ยนแปลง ชื่อสองตัวอักษรมีหานกูเป็นที่หนึ่ง ชื่อสามตัวอักษรมีไถผิงลิ่งและเจี้ยนชี่จิ้น ชื่อสี่ตัวอักษรมีปู่ส้วนจือม่านเป็นอันดับหนึ่ง ยังมีถงเหรินเฟิ่งลู่ผาน ไท่ผิงลิ่งของแต่ละรุ่นล้วนเป็นเจ้าสำนัก เจี้ยนชี่จิ้นเป็นผู้คุมจวนกระบี่ ชื่อกวีฉือของผู้คุมจวนหมากและจวนคีตะไม่ได้ระบุ แต่ไถผิงลิ่งรุ่นก่อนและรุ่นนี้ไม่ได้ครองตำแหน่งราชครูของฮ่องเต้ เนื่องเพราะ ฮ่องเต้หลังขึ้นครองราชย์แล้วเคยตำหนิไถผิงลิ่งว่า นับแต่โบราณมา กราบไหว้ฟ้าดินราชันบรรพชนและอาจารย์บิดามารดาตามลำดับ ข้าไร้บิดามารดาให้คุกเข่ากราบไหว้ หากเจ้าคิดว่าตนเองเทียบบ่าเทียบไหล่กับฟ้าดินได้ ค่อยมาเป็นราชครูของฮ่องเต้ วาจานี้ สมแล้วที่ออกจากโอษฐ์ของบุคคลที่เป็นฮ่องเต้ ฟังแล้วเด็ดเดี่ยวทรงพลัง ไถผิงลิ่งไม่ได้เป็นราชครูของฮ่องเต้ แต่หานกูในตอนนี้ได้เป็นชายาของรัชทายาท นับว่าตบหัวและลูบหลัง เปยหมั่งอาศัยลมบูรพาจากเหตุการณ์เจ้าสำนักบูตึงใช้กระบี่สะบั้นโชคชะตาและหนึ่งกระบี่ทลาย สองพันหกร้อย เกราะของหลี่ฉุนกัง จัดอันดับยุทธยอดฝีมือของราชวงศ์ขึ้นใหม่ แต่สองท่านข้างต้น ท่านหนึ่งสลายร่าง อีกท่านบาดเจ็บสาหัสจึงไม่จัดให้ติดอันดับ จึงน่าสงสัยว่า ใช้ประโยชน์จากสองท่านนี้แล้วก็ถีบหัวส่งอย่างข้ามแม่น้ำหรือสะพาน ราชวงศ์หลี่หยาง แต่ไรมามักวิจารณ์การจัดอันดับทำเนียบบู แต่คราวนี้ กลับยอมสยบทั้งกายใจต่อการจัดอันดับของพวกป่าเถื่อนเปยมัง อันดับหนึ่งคือหวังเซียนจือแห่งเมืองอูตี้ อันดับสองคือทั่วป๋าผูซาผู้เป็นหนึ่งแห่งทัพเปยมัง อันดับสามคือเติ้งไท่เออ ต่อมาคือหงจิ้งเหยียนแห่งสำนักหมากกระบี่คีตะ อันดับห้าคือเฉาฉางชิง อันดับหกกู้เจี้ยนถัง อันดับเจ็ดคือลั่วหยางซึ่งกล้าเข้าวังหลวงเปยหมั่งเพียงลำพัง อันดับแปดคือมู่หลงเป๋าติ่งผู้ทำรงอาญาสิทธิ์แห่งจีจือโจว อันดับเก้าคือเติ้งเม่าผู้พ่ายแพ้แก่เซียนทวนหวังซิ่ว และอันดับสิบคือหานเตียวซื่อฉายามนุษย์วิลา ทั้งสองราชวงศ์ต่างมีห้ายอดฝีมือติดอันดับ เรียกได้ว่าแบ่งเหนือใต้เสมอภาค แต่เห็นชัดว่าอันดับของเปยมังต่ำกว่า ราชวงศ์หลีหยางจึงยอมรับการจัดอันดับนี้ นอกจากนี้ ลำดับท้ายยังระบุชื่ออริยปราชญ์ของสามศาสนา ได้แก่ ฉีหลินเจินเหรินแห่งนิกายเต้าเต๋อควบตำแหน่งราชครูของแผ่นดินแห่งเปยมัง และหลวงจีนอีกสองรูปของวัดเลียงฉาน ไม่รู้ว่าชื่อกวีนิพนธ์ฉือของหวังเหวยเสียคืออะไร จำได้ว่า มีชื่อเฟิ่งหวงไถซั่งอี้ขุยเซียว ไหนเลยไม่ใช่พบหน้าใครก็ต้องแจ้งชื่อยาวเฟ้ยขนาดนี้ ยิ่งกว่านั้นชื่อกวีนิพนธ์ฉือนี้กึ่งวิจิตรกึ่งสามัญ ไม่ทราบผู้ใดเคราะห์ร้ายได้ชื่อกวีนิพนธ์ฉือนี้ออกจากสำนัก หลังเงยหน้าหัวร่อแล้ว สีเฟิ่งเหนียนก็มองแสงแดดแผดเผาร้อนแรงเอ่ยพึมพำว่า อาวุโสลี ในทำเนียบไม่มีท่าน ท่านกลัดกลุ้มโมโหยุทธภพที่ความจำสั้นนี้หรือไม่ หากพบเจียงหนีที่ไม่รู้จักพลิกแพลง ดูทีท่านจะหลอกนางให้ฝึกกระบี่กับท่านอย่างไร ยังมีคนขี่กระบือ เจ้าลูกเต่าไม่รู้จักรั้งอยู่นานสักหน่อย อันดับหนึ่งแห่งมรรคายุทธทีเดียว บนเขาบูตึง ท่านว่าไม่มีอันดับหนึ่งด้านใดก็ต้องคว้ามาครองไม่ใช่หรือ ท่านไม่ขี้ขลาดเพียงครั้งเดียวก็คือหลอกพี่สาวข้าไป ข้ายังไม่ได้คิดบัญชีเลย ดีชั่วก็ให้ข้าน้องเขยคนนี้ได้คุยโวกับผู้อื่นตอนท่องยุทธภพบ้างสิ หวังต้าสือยกแขนปาดเหงื่อ เห็นใบหน้าด้านข้างของสีเฟิ่งเหนียนโดยไม่ตั้งใจ จากนั้นพยายามเขย่งขาลอบมองเงาหลังของสตรีผู้นั้น จากนั้นก็รู้สึกเศร้าใจ สาเหตุที่เศร้าใจนั้นเรียบง่ายยิ่ง เนื่องเพราะตนเองเตี้ยกว่านางนั่นเอง อาจกล่าวได้ว่า สีเฟิ่งเหนียนไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญพิชัยยุทธ แต่ก็ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องแม้แต่น้อยโดยสิ้นเชิง เห็นด่านเยี่ยนหุยที่กลายเป็นเบี้ยถูกทิ้งบนกระดานหมากของสงครามสองราชวงศ์ ให้รู้สึกคาดไม่ถึง ไม่เพียงไม่ใช่เมืองรกร้าง กำแพงเสื่อมโทรมช่องกำแพงแตกหัก แม้เทียบกับในแผนที่เก่าของจวนอ๋อง สถานที่จริงดูเกรียงไกลขึ้นสามส่วน เขตกำแพงเมืองขยายขึ้นหกลี้ถึงเก้าลี้ จากดินอัดกลายเป็นก่อด้วยอิฐและศิลา นอกกำแพงเมืองเป็นผนังกันม้านับไม่ถ้วน กระทั่งหอตรวจการก็ตั้งขึ้น ดูแล้วให้ความรู้สึกเหมือนเมืองเซียงฝานย่อส่วน สีเฟิ่งเหนียน เดิมทีไม่คิดเข้าไปในเมืองด่านเยี่ยนหุย หลังเห็นแล้วก็ขันอาสา เข้าเมืองพร้อมหลิวหนีหลง กงซุนหยางและชายฉกรรจ์อีกสามคนของพรรคปลามังกร ในเมื่อไม่มียามรักษาการ จึงไม่ต้องใช้เอกสารนำทางใดๆ สีเฟิ่งเหนียนเดินเข้าไปในเมืองก่อนหรี่ตาโดยอัตโนมัติ สายตาแรกไม่ได้มองผู้คนพลุกพล่านเปี่ยมความแหลมคม และดูคล้ายโจรผู้ร้าย แต่พิจารณากำแพงโอ่งที่สร้างขึ้นในกำแพงเมืองแทนที่จะสร้างไว้นอกกำแพง ตามหลักพิชัยยุทธแบบเก่า กำแพงโอ่งมักสร้างไว้นอกกำแพงเมือง อีกประการคือ กำแพงโอ่งภายในของด่านเยี่ยนหุย ยังขุดหลุมใช้ซุกซ่อนกำลังทหารได้อีก สีเฟิ่งเหนียนเคยได้ยินหลี่อี้ซันและสีเซียวสนทนาเรื่องการทหาร เอ่ยถึงการปรับปรุงกำแพงโอ่งให้ดีขึ้น เสนอให้มีหลุมสำหรับซ่อนกำลังพล แต่กำแพงโอ่งภายในเมืองแบบนี้ เกินครึ่งใช้เพื่อตั้งรับ ด่านเยี่ยนหุยที่อยู่กลางระหว่างสองราชวงศ์ ต่อให้คิดตั้งรับจนเสบียงกลางขาดแคลน แต่จะทนการบีทาของทัพอาชาเหล็กหลายพันได้อย่างไร ในทะเลทรายรกร้างไร้ที่พึ่ง โดดเดี่ยวไร้กำลังสนับสนุน ด่านเยี่ยนหุยเป็นซี่โครงไก่ที่ไม่ว่าจะเติมเครื่องปรุงรสอย่างไรก็ไม่อาจโอชะขึ้นมาได้ ถึงกับทุ่มเงินทุ่มกำลังขนาดนี้ ผู้อยู่เบื้องหลังมีเจตนาใดกันแน่ สีเฟิ่งเหนียนพลันบังเกิดความคิดวู่วาม คิดถอนตะปูดอกนี้ออกโดยแรง กงซุนหยางซึ่งเคยเร่ร่อนในเปยหมั่งเผยสีหน้าคิดคำนวณเข้มข้น เด็กน้อยสองคนที่หัวหูเปลอะด้วยดินฝุ่นพุ่งตัวเข้าใกล้ขบวนคนทางนี้เหมือนตั้งใจคล้ายไม่ตั้งใจ กงซุนหยางขึ้นหน้าสองก้าวเป็นฝ่ายรับการชนของเด็กน้อยทั้งสอง เด็กสองคนที่ดูเหมือนอายุหกเจ็ดขวบ แต่อายุที่แท้จริงมีแต่จะมากกว่านั้น สามสี่ ปีกลับไม่ได้ล้มลง แยกเบี่ยงซ้ายคนขวาคน ผ่านข้างกงซุนหยางไปราวมัจฉาแหวกว่าย เห็นสีหน้าตกตะลึงประหลาดใจของหลิวหนีหลง กงซุนหยางจึงยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบา เสียเศษเงินไปไม่กี่ตำลึง ทางชายแดนเรียกว่าเข้าภูผาเส้นเจ้าที่ เป็นเรื่องปกติ หากว่าไม่มอบให้ เบื้องหลังเด็กเหล่านี้เป็นงูเจ้าถิ่นที่เกี่ยวพันสลับซับซ้อน เท่ากับตบหน้าพวกเขา อาจถูกคนกลุ่มใหญ่ตบทรัพย์ต่อหน้าต่อตา แต่ก็ไม่อาจให้มากเกินไป ออกเดินทางภายนอก ไม่มีคนโง่ที่ไหนพกเงินทองทรัพย์สินมามาก หากกลายเป็นแพะอวบอ้วนถูกเชือดจะยิ่งยุ่งยาก ไล่มองตามสายตาของกงซุนหยางไป หลิวหนีหลงเห็นชายกำยำวัยกลางคนท่าทางนักเลงตรงหัวเลี้ยวมุมถนน รับถุงเงินที่เด็กเพิ่งฉกมาจากทางนี้ไป ประเมินน้ำหนักดูก่อนสบตากับหลิวหนีหลง ใบหน้าชายวัยกลางคนที่สักสองแขนเป็นลายอัปลักษณ์ไม่ผกผันแม้แต่น้อย กลับทำท่าโบกมือไล่ให้ไสหัวไปอย่างรำคาญ หลิวหนีหลงร่ำไห้ไม่ได้หัวร่อไม่ออก เอ่ยเสียงเบากับกงซุนหยาง ในด่านเยี่ยนหุยเป็นโจรอย่างผ่าเผยกันเช่นนี้หรือ กงซุนหยางเดินขากระเพก ยิ้มตอบว่า ที่นี่ พวกขุนนางพวกทหารล้วนเป็นหนูผ่านทาง พวกโจรขโมยถึงเป็นเจ้าถิ่น ก่อนลังเลไปเล็กน้อยแล้วกล่าวสืบต่อ คนหนู สถานที่นี้ไม่เหมาะรั้งอยู่นาน แต่คราวก่อนข้าคิดว่าต้องตายที่ด่านเต่ามา ไม่อยากให้ธนูเขาวัวที่อยู่กับข้ามานานถูกขนฉกไปจึงสะบั้นสายธนูทิ้ง สายแบบนี้ผลิตเป็นพิเศษ วัสดุหาได้เฉพาะทางชายแดนนี้เท่านั้น หน้าร้านไม่ใช่พบเห็นได้ง่าย หลิวหนีหลงพยักหน้า ไม่เป็นอันใด ท่านอากงซนไปเสาะหาสายธนูด้วยตนเองก็ได้ พวกเรานัดกันพบที่ประตูกำแพงเมืองอีกหนึ่งชั่วยามได้หรือไม่ กงซุนหยางขบคิดครู่หนึ่ง ก่อนกำชับว่า คนหนูจำไว้ว่า อย่าเข้าร้านที่การค้าซบเซา ร้านเหล่านี้เกินครึ่งมีคนหนุนหลังถึงหยั่งรากในด่านเยี่ยนหุยได้ที่ค้าล้วนเป็นเงินก้อนโต คนทั่วไปไม่ควรยุ่งด้วย อีกอย่างซื้อหาสิ่งของในด่านเยี่ยนหุยย่อมใช้จ่ายมากกว่าที่อื่นมาก เงินจำนวนนี้จะเสียดายไม่ได้ หากยิ่งต่อรอง พวกพ่อค้าที่เจ้าเล่ห์เข้ากระดูกดำจะยิ่งขายในราคาแพงโก่งราคาทะลุฟ้า พวกเขาจะยิ่งไม่รู้จักปวดเอว อีกประการคือ ในด่านเยี่ยนหุย แม้พบเจอเรื่องใหญ่หรือมีคนขอความช่วยเหลือให้อดกลั้นไว้ แต่ห้ามเดินก้มหน้า หากเผยความหวาดกลัว ในชายแดนที่อาศัยกำปั้นหากิน จะยิ่งชักนำพวกแมลงวันที่ดีแต่รังแกคนอ่อนแอหวาดกลัวคนแข็งแกร่ง ตัวละครเหล่านี้จมูกไวกว่าสุนัข สายตาคมกว่าเหยี่ยว หลิวหนีหลงจดจำไว้ในใจ ก่อนไปกงซุนหยางยังเสริมอีกว่า หากอีกหนึ่งชั่วยามไม่พบข้า พวกคุณหนูก็อย่ารอ หลิวหนีหลงกำลังจะเอ่ยคำ แต่กงซุนหยางยกมือขึ้น ไม่เอ่ยวาจาก่อนจากไปทันที ไม่เตือนยังพอว่า ลูกวัวเกิดใหม่ไม่กลัวพยัคฆ์ของพรรคปลามังกร หลังฟังคำกำชับแล้วก็หดหัว หลิวหนีหลงเห็นแล้วก็โมโหเสียไม่มีดี มีเพียงสีเฟื่องเหนียนสีหน้าราบเรียบยืนอยู่ข้างนาง แฝงศักยภาพดึงดูดแมลงวัน เหมือนดึงดูดสตรีข้าหน้าผากขนเตียวในตอนนั้น แต่ก็ดูน่าเกรงขาม สยบพวกงูหนู ถึงอย่างไรคุณชายที่กล้าเข้ามาในด่านเยี่ยนหุย คงไม่ใช่พวกอ่อนแอไม่อาจต้องลม กินอิ่มท้องกลางเบื่อชีวิตถึงแบกตะกร้าสานมาตะเวนหาความรู้ ก่อนหน้านี้ ผู้ทรงภูมิชื่อเสียงเลื่องลือทางชายแดนท่านหนึ่ง นำเพียงเด็กรับใช้ออกท่องชายแดน ผลคือไม่ถึงครึ่งเดือน มีคนนำนิ้วมือเขาไปเรียกค่าไถ่กับทางบ้าน เคราะห์ดี ทางบ้านมีพื้นฐานแน่นหนา ยอมจ่ายเงิน โจรทางชายแดนนับว่ารักษาสัจจะ อีกอย่าง ผู้ทรงภูมินับว่ามีสัมพันธ์กับกองทัพถึงได้รอดชีวิตกลับมาได้ ส่วนเด็กรับใช้คนนั้น เล่าขานว่า ถูกโจรที่รอเงินค่าไถ่จนหมดความอดทนสังหารแยกร่างไปก่อนแล้ว แท้จริงแล้ว วิถีชาวบ้านในชายแดนเรียบง่ายอย่างยิ่ง นั่นปะไร หลิวหนีหลงและสีเฟื่องเหนียนพร้อมคนอื่นในพรรคเดินไปเรื่อยๆ ด้านหน้ามีสตรีชุดคลุมหลวมสบาย แต่อวดสองขาขาวผ่องเดินเข้ามา ชุดของนางบางเบา ยอดเขาสองลูกตรงทรงออกสั่นกระดอนแทบร่วง นางรูปร่างเล็ก เตี้ยกว่าหลิวหนีหลงครึ่งศีรษะ แต่ยามเดินทำเอาผู้คนกังวลว่าจะล้มขมำไปข้างหน้า เห็นชายรูปร่างกำยำคนหนึ่งแซงล้มใส่ทรวงอกนาง นางเพียงขึ้นเข่ากระแทกรุนแรงใส่หว่างขาจนเจ้านั่นดังถูกตอน ก่อนตวัดเท้าฉับพลัน ไม่มองชายที่หนักกว่านางสามเท่า แต่ตอนนี้นอนดิ้นพรวดอยู่กับพื้น อาจรำคาญเสียงโอดโอย จึงกระทืบยอดอกที่มีขนรก รองเท้าปักลายบดขยี้ยอดอกหนอนหน้าเวทนา สีหน้านางไม่ผกผัน หลังยกขาขึ้น โลหิตสดหยาดหยดจากรองเท้ามานับไม่ถ้วน เสียงโห่ร้องดังลั่น ล้วนยุยงท้าทาย ไม่มีวาจาเรียกร้องความเป็นธรรมเมื่อพบเห็นคดีฆาตกรรม เมื่อเห็นสีเฟื่องเหนียน นางยิ้มโปรยเสน่ห์ ขณะเดินเฉียดไหลผ่านกัน หนึ่งฝ่ามือนางตบใส่บั้นท้ายเขา เสียงดังไม่เบาทีเดียว สามคนของพรรคปลามังกรตะลึงพึงเพลิด เหลียวนี้หลงหันไปมองสตรี ที่อมยิ้มชะไม้ชายตาชวนลุ่มหลงให้สีเฟื่องเหนียน ก่อนมองคนแซ่สีที่ก้มหน้าเล็กน้อยอย่างละอายเอาแต่มุ่งตรงไปเบื้องหน้า เหมือนจับสังเกตความกัดก้มของหลิวนีหลงได้ สีเฟื่องเหนียนเอ่ยอย่างจนใจ ว่าอย่างไร จะให้ข้าตะโกนว่าถูกลวนลามให้ได้หรือ ถึงตอนนั้น ทั้งถนนมีเจ้าเป็นจอมยุทธหญิงเพียงคนเดียวที่ออกโรงช่วยเหลือ น่าดูชมนัก หลิวนีหลงเบือนหน้า มุมปากลอบหยักโค้ง
岁月随人老。